และคงแบ่งปัญหา แทนปากแผล ไว้ว่ามันไม่ง่ายได้ดังฝัน เจอใจอย่าท้อรอมันทนปล่อยมันแรงกำลังจะดีนั้นจะกลายมาพังทลายมันเป็นเพียงปัญหาเพียงจิตใจของคุณเท่านั้น
พี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่เคารพรัก ไม่ว่าท่านอยู่ที่หน้าเวทีนี้ หรือที่เวทีไหนๆก็ตาม ที่กำลังรวมใจกันต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ผมขอกราบคารวะทุกท่านด้วยความเคารพครับ คืนนี้ เป็นคืน ร่วมกัน ต่อสู้ เพื่อที่จะปกปักรักษาบ้านเมืองของเรา เป็นที่น่ายินดีเหลือเกินครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ซึ่งเราจัดเวทีขึ้นเป็นคืนแรก ที่สถานีรถไฟสามเสน มีพี่น้อง ร่วมอุดมการณ์ ได้เข้ามา ร่วมการต่อสู้กับพวกเรา มากทุกคืนและเพิ่มขึ้นทุกคืน แม้กระทั่งวันนี้ก็มากกว่าเมื่อวานนี้ครับ ที่น่ายินดีไปมากกว่านั้นก็คือว่าการที่พวกเราได้ออกมารวมตัวกัน มากมายเป็นประวัติการณ์อย่างนี้ ได้จุดไฟ ในหัวใจของนักสู้ทั้งหลายทั่วประเทศ ทำให้พี่น้องประชาชน ทุกหนทุกแห่ง ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยได้ลุกขึ้นต่อสู้พร้อมๆกันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนครับพี่น้องครับ นิสิตนักศึกษา นักเรียนมัธยมนักเรียนประถม นักเรียนอนุบาล ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้พร้อมกันในครั้งนี้ พ่อค้านักธุรกิจ ทั้งที่สีลม ที่อโศก ที่ราชประสงค์ที่เยาวราชและทุกๆที่ในประเทศไทย ออกมาต่อสู้พร้อมกันในครั้งนี้อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน บรรดาพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่แสดงตัวออกมาชัดเจนประกาศร่วมต่อสู้กับเรา อย่างเช่น พนักงานการบินไทย พนักงานการไฟฟ้า พนักงานองค์การโทรศัพท์ และผมเชื่อว่า พนักงานรัฐวิสาหกิจที่เหลือ จะมาร่วมกับเราไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ ที่ต้องยกย่องเป็นพิเศษ เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นข้าราชการ กล้าออกมาประกาศตัวต่อสู้กับรัฐบาลอย่างข้าราชการกระทรวงการคลังข้าราชการกระทรวงแรงงาน วันนี้ ข้าราชการที่ดีข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริต อย่างคุณถวิลเปลี่ยนสี ได้มาพูดเปิดใจ แทนข้าราชการที่ดีทั่วประเทศ พี่น้องทั้งหลาย แม้ว่าเขาจะลุกขึ้นสู้ ต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมกันทั้งบ้านทั้งเมือง อย่างองอาจอย่างสง่างามอย่างเปิดเผย แต่ว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปฏิเสธการรับรู้ปฏิเสธการรับฟังและไม่นำพาต่อเสียงกับประชาชนเลยแม้แต่น้อย ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา นายกยิ่งลักษณ์และสมุนบริวาร โยนความผิดให้กับพี่น้องประชาชน ว่าพี่น้องประชาชนโง่เขลาเบาปัญญาตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองและใช้กรณีนี้เพื่อเล่นงานรัฐบาลทางการเมือง พยายามแสดงให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสน ว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ทำอะไรผิด นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทำอะไรผิด พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เห็นกับการที่บ้านเมืองจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นยอมถอยให้ทุกอย่าง แล้วเขาก็ได้แสดงละครตบตาพี่น้องทั้งหลาย สั่งให้ถอน ร่างพระราชบัญญัติ6ฉบับ ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เสนอคาสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเกิดความสับสน หลายคน ที่ร่วมการต่อสู้อยู่กับเรา ตั้งคำถามว่า ก็รัฐบาลก็ยอมถอยทุกอย่างแล้ว เราจะสู้ต่อไปเพื่ออะไรกัน ผมขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยตรงนี้ กราบเรียนกับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับว่า ร่างกฎหมายทั้ง6ฉบับ ที่เขาถอนออกจากสภาผู้แทนราษฎรนั้น เป็นร่างกฎหมาย ที่ไม่ได้มีการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรเลย ไม่ได้ผ่านวาระหนึ่งเลยยังไม่ได้รับหลักการเลยยังเป็นกฎหมายที่อีกยาวไกลกว่าจะส่งพิษส่งภัยต่อประชาชน แต่ไอตัวร่างที่สำคัญ ก็คือร่าง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ฉบับที่นายวรชัยเหมะเสนอเข้าสู่สภา สภาพิจารณารับหลักการ แล้วไปแปรญัตติโดยนายประยุทธ์สิริพานิช แปรญัตติเกิน ที่เคยเสนอไว้ตั้งแต่ต้น จนครอบคลุมทั้งคนฆ่าทั้งคนเผาและที่สำคัญก็คือคนทุจริตคดโกงประเทศชาติให้ลอยนวลหมดทุกคน รัฐบาลได้ใช้วิธีการทุกอย่าง ที่ไม่ชอบทำนองคองธรรม ผิดธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติของรัฐสภา ผิดข้อบังคับผิดรัฐธรรมนูญ อย่างที่ดร.ไตรรงค์เคยพูดเมื่อคืนว่าเป็นการข่มขืนใจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เอาจนรัฐกฎหมายนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรวาระสาม เข็นกฎหมายฉบับนี้จนมาถึงวุฒิสภา กฎหมายฉบับนี้ต่างหากครับพี่น้องครับ ที่เปรียบเสมือนสัตว์ร้ายที่ รอจ้องจะเขมือบชีวิตประชาชนคนไทยและประเทศไทยที่รักของเรา แต่นายกยิ่งลักษณ์ ไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆเลย ออกมาแถลงกับพี่น้องทั้งหลายหน้าตาเฉยว่า ให้เป็นเรื่องของวุฒิสภา พวกเรา ได้เสนอทางออก ได้เสนอทางเลือกให้มากมาย นักวิชาการทั้งหลาย แม้แต่คุณมีชัยฤชุพันธ์ ก็ได้ออกมาบอกกับรัฐบาลว่า ถ้ารัฐบาลต้องการให้กฎหมายนี้จบ ต้องการให้กฎหมายนี้ตายไปในสภาต้องการให้กฎหมายนี้ลบออกจากสารบบของสภารัฐบาลมีช่องทางที่จะทำได้ แต่พี่น้องครับ มาจนนาทีนี้วันนี้ รัฐบาลยังไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้กฎหมายนี้ตาย ในทางตรงกันข้ามครับ รัฐบาลปล่อยให้เวลาล่วงไปทุกวันทุกวัน ทั้งที่เราเสนอทางออกให้มา10 วันแล้ว แต่ไม่ทำ ปล่อยให้เหตุการณ์เดินไปถึงวันสุดท้าย คือวันที่ 11 พฤศจิกายน แล้วรัฐบาล จะอาศัยมือของวุฒิสมาชิก อาศัยวุฒิสภา สร้างความสับสนครั้งใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ลุกขึ้นต่อสู้คัดค้านกฎหมายนี้ สับสนตรงไหนครับ รัฐบาล จะอาศัยเสียงของวุฒิสมาชิก ที่รัฐบาลสั่งได้ โดยสารความจริงใจของวุฒิสมาชิกที่เขาบริสุทธิ์ใจ คว่ำกฎหมายฉบับนี้ ไม่รับกฎหมายฉบับนี้ ในการพิจารณาของวุฒิสมาชิกในวันที่ 11นี่เป็นเล่ห์กลทางการเมืองที่เลวร้ายที่สุด เพราะจะทำให้พี่ น้องประชาชน เกิดความพึงพอใจว่าที่เราสู้มาชนะแล้ว เพราะวุฒิสมาชิกเขาคว่ำกฎหมายนี้แล้วเขาไม่รับกฎหมายนี้แล้ว เรากลับบ้านได้แล้ว พี่น้องที่เคารพครับ เพราะมันไม่ใช่วันที่ 11 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกา ผมก็จะไม่พูดกับพี่น้องว่าเราควรจะทำอย่างไร แต่ผมจะขอใช้โอกาสนี้กราบเรียนกับพี่น้องว่า แม้วุฒิสภา จะ
สภา จะคว่ำกฎหมายนี้ไม่รับหลักการกฎหมายนี้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้กฎหมายนี้ตายไปจากสภา เพียงแต่เป็นการยับยั้งเอาไว้ เป็นการชะลอเอาไว้ ยั้งไว้ได้ชะลอไว้ได้เพียง180วันเท่านั้น เมื่อพ้นกำหนด180วันสสฝ่ายรัฐบาลอย่างจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะสามารถหยิบยกขึ้นมาวันไหนก็ได้ อาศัยเสียง
ประเทศจะไม่มีโอกาสลุกขึ้นต่อสู้อีก นี่แหละน้ำใจทมิฬของยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี่แหละเล่ห์กลทางการเมือง ที่ร้ายกาจ ของฝ่ายรัฐบาล กับพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้ใช้เวลาคืนนี้พรุ่งนี้คิดและตัดสินใจ ผมเองนั้น เห็นชัด ว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจกับประเทศชาติและประชาชน เพราะในขณะที่ รอให้เหตุการณ์ ที่จะมีการพิจารณากฎหมายนี้ในวุฒิสภา สร้างความสับสน ให้กับพี่น้องประชาชนว่าชนะแล้ว ในทางปฏิบัติ รัฐบาลได้ระดมคนเสื้อแดง เตรียมตัวมาจัดการกับคนที่ยังยืนยันจะต่อสู้เรื่องนี้ต่อไป พร้อมๆกับที่รัฐบาล ได้สั่งการให้ข้าราชการ ไปขึ้นป้าย เชียร์กฎหมายฉบับนี้ ไปขึ้นป้ายบอกว่า คนที่ถูกกลั่นแกล้งอภัยให้แล้วทำไมคนไทยอื่นไม่รู้จักให้อภัย ไปขึ้นป้ายตามที่ต่างๆว่ารัฐบาลยอมถอยให้หมดแล้วทำไมท่านทั้งหลายถึงไม่ยอมหยุดเสียที เขาทำทุกอย่างแม้กระทั่งยับยั้ง รถโดยสารที่ประชาชนเหมามาเพื่อจะไปงานพระศพสมเด็จพระสังฆราชเพราะรัฐบาลนึกว่าจะมาเวทีเรา เขานั่งประชุมกัน แล้วสรุปว่า ให้ทวงเวลาอีก 7-8 วัน ม็อบคนดีอย่างนี้ม็อบคนดีอย่างนี้ทนไม่ได้กลับบ้านไปเอง เขานั่งวางแผนกันในวอลลุ่มของเขา แล้วบอกว่า จัดหน่วยกล้าตาย จับอภิสิทธิ์จับสุเทพเอาไปขึ้นศาลเตี้ยของเสื้อแดงพวกนี้ก็แตกฮือหมดแล้ว เขาวางแผนถึงขนาด หามือสไนเปอร์มายิงผมบนเวทีนี้ เพราะเขาคิดว่า ถ้าฆ่าผมแค่คนเดียวพี่น้องทั้งหลายก็จะไม่มีแกนนำอีกต่อไป ผมขอ บอกให้รัฐบาลทราบ แม้ฆ่าผมตาย จะมีแกนนำคนที่สองที่สามลุกขึ้นทำหน้าที่ยืนเคียงข้างพี่น้องต่อสู้ต่อไป พวกผมที่ออกมาร่วมการต่อสู้คราวนี้ วางตัวตายตัวแทนไว้ยืนเป็นเพื่อนพี่น้องเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาครับ และที่รัฐบาลนี้ประเมินพวกเราผิด เขาเข้าใจผิด เพราะผมสัมผัสกับพี่น้องมานาน ผมรู้ว่าเมื่อมาถึงวันนี้แม้ผมตายไปพี่น้องทุกคนลุกขึ้นเป็นแกนนำได้ทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ ผมเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิต เป็นผู้แทนราษฎรตั้งแต่อายุ 29 ปี วันนี้จะ 65 ปีอยู่แล้ว ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมมีหัวใจให้ประชาชนเสมอ ตลอดชีวิตการเมืองของผม ได้ทำเรื่องที่ถูกใจประชาชนบ้าง ขัดใจประชาชนบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่กับผมไม่เคยทำคือทุจริตคอร์รัปชันโกงประเทศชาติโกงประชาชน สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทำและจะไม่ยอมทำเป็นอันขาดก็คือการทรยศต่อพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ผมภาคภูมิใจ ที่สุด ตลอดชีวิตที่เป็นนักการเมืองมา 35 ปี วันที่ผมตัดสินใจ ลงมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้อง และมีพี่น้องประชาชน ให้เกียรติให้ความไว้วางใจ ออกมากอดคอต่อสู้กับผมเป็นเรือนแสนนี่เป็นเกียรติยศที่สุดในชีวิตผมครับพี่น้องครับ ผมวางเดิมพันการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยชีวิต ผมเทหมดหน้าตัก และผมยืนยันกับพี่น้องว่าผมไม่มีวันถอยครับพี่น้องครับ วันนั้น 4 พฤศจิกายน พี่น้องและผม เดินกอดคอฝ่าเปลวแดด 9 กิโลกว่า ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ไปปฏิญาณตนต่อหน้าพระแก้วมรกตต่อหน้าพระบรมมหาราชวัง ว่าเราทั้งหลาย จะร่วมกันต่อสู้ เพื่อต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ และต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรา ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องและผมยังรักษาคำมั่นสัญญานั้นอยู่ ผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องที่เคารพรักที่อยู่ที่นี่และพี่น้องที่ได้ยินคำปฏิญาณของเราทั่วประเทศ จะต้องเชื่อมั่นว่าเราทุกคนจะปฏิบัติตามคำปฏิญาณที่เราให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองนี้ แต่สถานการณ์บ้านเมืองนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะเจอกับการตอบโต้ทุกรูปแบบของรัฐบาล ทั้งการกระทำทั้งการปล่อยข่าวทั้งการใส่ร้ายป้ายสีใบปลิวสารพัดเพื่อให้พวกเราเกิดความสับสนเคลือบแคลงกันเองในหมู่พวกเรา จำเป็นเหลือเกิน ที่เราจะต้องเปิดใจพูดกันเสียตั้งแต่วันนี้ พี่น้องทั้งหลาย เมื่อวันนั้นผมยืนปฏิญาณตน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับพี่น้อง วันนี้ ผมขอปฏิญาณตนต่อหน้าพี่น้องที่รักของผม สู้คราวนี้ ไม่ชนะผมไม่เลิกครับพี่น้องครับ คนอย่างผม ลูกเมียในครอบครัว ไม่มีอะไรจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินได้ นอกจากการต่อสู้คราวนี้ ที่จะมอบให้กับแผ่นดินนี้ ชีวิตผมต่อไปนี้ มอบให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ ผมขอเอาหัวใจของผมวางเป็นเดิมพันในการต่อสู้ พี่น้องที่รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายท่านใดใจถึงเอาใจมาวางกับผมครับพี่น้องครับ และผมเชื่อมั่นว่า เมื่อเราได้หลอมหัวใจเข้าด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งชาติ เรารักษาชาตินี้ไว้ได้ เราปกป้องบ้านเมืองนี้ไว้ได้ เรารักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้เป็นมรดกกับลูกหลานของเราได้ด้วยความภาคภูมิใจเราต้องชนะแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
สุเทพ เทือกสุบรรณครับพี่น้องครับ มือต่อมือใจต่อใจสู้ฝ่าไปสู่ชัยชนะด้วยกันครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบ